สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด นักสำรวจขุดหลุมสำรวจความลึก 4 เมตร ก่อนเจอเต็มๆวันที่ 27 กรกฎาคม 2563 สำนักข่าว INN รายงานว่า ดร.อุทุมพร ดีศรี อาจารย์ภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์ มมส.หัวหน้าโครงการพร้อมด้วย ดร.บูเซียน คาลูปิ หัวหน้าโครงการพร้อมด้วย ดร.บูเซียน คาลูฟีนักวิจัยศูนย์วิจัยการศึกษาบรรพชีวินวิทยาผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.คมศร ราวประเสริฐหัวหน้าภาควิชาชีววิทยาและนิสิตภาควิชาชีววิทยารวมทั้งสิ้น 9 คนซึ่งเป็นคณะวิจัยโครงการศึกษาความหลากหลายซากดึกดำบรรพ์ปลากระดูกแข็งสมัยไมโอซีนจังหวัดเพชรบูรณ์ลงพื้นที่ขุดสำรวจชั้นดินบริเวณที่มีการขุดพบฟอสซิลเมื่อปลายปี 2544 ที่ตำบลท่าพล อำเภอเมืองเพชรบูรณ์โดยคณะวิจัยมีการใช้รถแบ็คโฮเปิดหน้าดินและขุดสำรวจความลึกราว 3-4 เมตรเพื่อสำรวจเก็บข้อมูลแนวการวางตัวของชั้นหินและชั้นที่มีการพบฟอสซิลปลาดังกล่าวในการขุดสำรวจเก็บข้อมูลครั้งนี้ทางคณะวิจัยพบชั้นตะกอนที่พบฟอสซิลปลาและพืชสะสมตัวในชั้นแรกที่มีความลึกราว 1 เมตรจากผิวดินใหม่และยังพบลึกลงไปอีกหลายชั้นโดยบ่งชี้ว่าพื้นที่นี้ในอดีตเคยเป็นทะเลสาบน้ำจืดมาก่อนมีการทับถมตะกอนท้องน้ำพร้อมกับพืชและสัตว์มากมายเมื่อกาลเวลาผ่านไปหลายสิบล้านปีต่อมาสภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไปจากทะเลสาบกลายเป็นพื้นดินแทนจนกระทั่งมีการขุดพบซากปลาและซากพืชที่แปรสภาพเป็นฟอสซิลแล้วดร.บูเซียน คาลูฟีนักวิจัยศูนย์วิจัยและศึกษาบรรพชีวินวิทยากล่าวผ่านล่ามว่าการศึกษานี้มีความสำคัญต่อองค์ความรู้บรรพชีวินวิทยาทางด้านความหลากหลายทางชีวภาพและการกระจายตัวของสิ่งมีชีวิตในสมัยไมโอซีนเมื่อราว 10-15 ล้านปีก่อนทั้งนี้ประเทศไทยมีการค้นพบฟอสซิลปลาโบราณจำนวนมากจากยุคไดโนเสาร์ประมาณ 150 ล้านปีก่อนแต่การเจอฟอสซิลปลาในยุคใหม่กว่าเช่นนี้ยังต้องการข้อมูลวิจัยเพิ่มเติมอีกมากซึ่งนับว่าเป็นแหล่งปลาในจังหวัดเพชรบูรณ์ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งทั้งในระดับประเทศและภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ